คลิปนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่มีหมูหวาน หาคาเฟ่ที่คอกาแฟไม่ควรพลาด
โอ้ยลิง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 
กระโดดน้ำกับสระน้ำที่วิวติดทะเลเลย
สระน้ำส่วนตัวมาอยู่ที่บ้าน
ไปกินอาหารอร่อยๆเดินตลาดโต้รุ่ง
หัวหิน
กับคลิปพักผ่อนสบายๆหัวหินถิ่นมีหอย
เริ่มจากกินก๋วยเตี๋ยวเจเพนนะครับมีชุดลวกจิ้มที่เป็นหมู หมูสดลูกชิ้นหมูแล้วก็ที่เด็ดก็คือหมูหวานนะครับแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดที่พิเศษต้องมาลองชิมเสร็จแล้วก็ไปกินคาเฟ่ S̄rṇa นะครับเป็นคาเฟ่ที่ไม่มีจุดนั่งให้ถ่ายรูปไม่มีจุดให้นั่งชิลก็คือ ซื้อแล้วก็กลับกาแฟที่หอม นุ่มกลมกล่อม คนที่ชอบกาแฟก็ต้องมาลองให้ได้นะกาแฟ S̄rṇa อยู่กันที่หัวหินเนาะ พักบ้านสบายใจรีสอร์ท ติดทะเลเลยมีสระว่ายน้ำวิวทะเล ไปเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวคาเฟ่นั่งชิล ตอนนี้เราอยู่กันที่ชายหาดเขาตะเกียบนะครับ เมื่อกี้ไปนั่งกินไอติมที่ ร้าน Skoop
คาเฟ่
cafe เนาะ อยู่ติดกับเขาตะเกียบเลย ร้อนมากแล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้ว เล่นน้ำนะครับตอนแรกกะจะลงทะเลแต่ตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตก ทางรีสอร์ทน่าจะมีแค่ ห้องเดียว บรรยากาศดีสุดๆครับส่วนตัว ไปอาบน้ำเสร็จ ฝนหยุดจ้า เอา <laughs> กล้องถ่ายเลย กินอะไรไปหาอะไรกินครับหัวหิน ไม่รู้เหมือนกันหาดูก่อนไม่รู้กินอะไรนู่น หิวก็ต้องได้กินแล้วเราก็อยู่ที่ร้าน ครัวบ้านครูนะครับ ชายหาดเขาตะเกียบ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดโต้รุ่ง หัวหิน นานแล้วอัปเดตหน่อยว่ามันบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะ หัวหินไปชมกัน ชิมหมดร้านเลยครับ แล้วเราก็ได้ของกิน ตลาดโต้รุ่ง มะม่วงน้ำปลาหวาน
Global Thai Tea
<laughs> เป็นไง ตลาด ไม่ได้มาน่าจะเป็นกี่ปีวะสิบ ถึงไหม เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล อุทยานราชภัฏนะครับยินดีต้อนรับสู่หน้าหนาวเรานะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานราชภัฏนะครับ อุณหภูมิติดลบสามสิบเอ็ดองศา ร้อนมาก คลิปนี้ไปเที่ยวไม่เยอะเนาะ ไปพักผ่อนชิวๆกินหนึ่งวันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย